คลิปนี้ผมจะพามาปั๊มเหรียญกันนะครับผมเป็นเหรียญ Sunny จะได้เยอะแบบนี้เลยนะครับผมทุกๆคนป้าไปดูวิธีการทำเลยดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง Let's go ตอนนี้ช่องพี่มีกลุ่มแล้วนะฟังเอาไว้ซะอ๋อลืมบอกมีเสื้อขายด้วยนะรีบไปซื้อกันด้วยราคาย่อมเยาด้วยรีบไปซื้อกันซะลิงก์อยู่ด้านล่างนี่เอง โอเคครับผมก็สวัสดีทุกๆคนด้วยแล้วก็อยู่กับ Evade เช่นเคยแล้วก็ตามชื่อคลิปเลยครับคลิปนี้เนี่ยจะมาสอนเก็บแต้ม Evade ยังไงให้มันได้เยอะๆนะทุกๆคนนะครับส่วนแต้ม Evade ที่ลุงพูดถึงนะครับก็คือไอ้เจ้าที่มาใหม่นี้นะครับแต้ม Sunny อาจจะมองไม่เยอะนะครับแต่จริงๆแล้วมันเป็นของเหลือที่ลุงแลกจากไอ้นี่นะครับผมลุงแลกมาหมดแล้วนะครับ เรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับผมก็มาดูกันว่าวิธีการเก็บของลุงนั้นมันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าใครอยากรู้แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับผมเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าวิธีการทำเนี่ยจะเป็นยังไงครับทุกๆคนอันดับแรกเลยเนี่ยครับผมทุกๆคนมาที่หน้าเมนูของ Evade นี้แล้วโดยปกติแล้วเนี่ยตอนทุกๆคนจะไปฟาร์ม Evade อะไรกันใช่ไหมฮะเราจะกดไอ้ปุ่มนี้นะครับผมจอยเกมไปแล้วก็ไปเล่นปกติใช่ไหมแต่ของลุงไม่ครับลุงจะไปที่โหมดเบราว์เซอร์โหมดเบราว์เซอร์แล้วก็ไปที่ Community ครับมันจะเป็นการหาเซิร์ฟเวอร์ของผู้เล่นปกตินี่แหละครับมาเปิดเซิร์ฟกันนะครับมันจะดีกว่าเซิร์ฟทั่วไปตรงที่เขาจะตั้งค่าระบบบอทด่านล็อกด่านแบบล็อกด่าน100เลย แบบมันไม่มีทางไปด่านอื่นแน่ๆบอทเนี่ยไม่ยากจนเกินไปนะครับผมแบบว่าเราเดินเก็บได้เรื่อยๆส่วนมาตรงนี้นะครับผมทุกๆคนนะครับเรามองไปที่ด่านยิมนะครับนี่เขาจะเขียนว่า Event Grid ยิม2ทุกๆคน อันนี้มันเต็มไปแล้วนะครับผมเราจะไม่สามารถเข้าได้ดูตรงนี้นะครับ 40/40 เนี่ยคืออันนี้คือคนเต็มแล้วนะครับลงมาข้างล่างเห็นเซิร์ฟเหมือนกัน แต่ว่าคนน้อยกว่า งั้นเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็เข้าได้แบบนี้ทุกๆคนซึ่งมันก็จะเหมือนกับเซิร์ฟปกตินี่แหละนะครับผมแต่ว่าเรามาเจอด่านนี้เนี่ยมันจะเก็บของง่ายกว่าสิ่งที่เราต้องทำเลยคือเราต้องหลบบอทให้เป็นครับเก็บของด้วยแล้วก็หลบบอทด้วยนะครับ เจอบอทก็ซิกแซกครับนี่หลบจุกจุก บางทีก็จะยากให้แนะนำว่าให้วิ่งขอบขอบแนะนำนะครับผมให้วิ่งกระโดดแบบขอบขอบแบบนี้ วิ่ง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  เราอย่าไปอยู่ตรงกลางครับ ตรงอย่าไปอยู่ตรงกลางเจอของก็เก็บแวะเก็บแล้วก็มาที่ขอบใหม่เก็บแล้วก็ขอบใหม่ พยายามอย่าวิ่งโดนชนบอทด้วยนะครับ แบบนี้เรื่อยๆเจอของก็แวะเห็นปะ เนี่ยแป๊บเดียวเนี่ยตาเดียวก็เกือบ100เลยครับทุกๆคน แต่มันจะมีอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับอันนั้นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ลุงฟาร์มก็มันจะเป็นเซิร์ฟล็อกด่าน Desert Bus เหมือนกันนะครับผมนะก็ลองไปหาดูนะครับวิธีเข้าก็เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่คนสะดวกแล้วแต่คนชอบเลย แต่ส่วนตัวลุงนั้นนะครับผมลุง ฟาร์มแบบนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า map นี้เนี่ยมันแคบแล้วมันก็เก็บง่ายด้วยนะครับ มันไม่กว้างเท่าด่านอื่นก็จริงนะครับแต่อันนี้คือมันดีตรงที่แบบมันเดินไปไหนเดินแป๊บเดียวก็เจอของแล้วให้เก็บอ่ะ แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือใครที่หลบบอทไม่เก่งเนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยแต่ก็แนะนำแบบที่ลุงว่าก็ได้วิ่งขอบๆไปแบบนี้นะครับแล้วก็เก็บประมาณนี้นะครับจบตาหนึ่งเนี่ยคือได้ตาละ100แน่นอนครับผมทุกๆคนนะสำหรับแต้ม Sunny นะครับเผลอๆเนี่ยเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆทั้งวันเนี่ยบอกได้เลยว่าได้หลายพันเผลอๆบอกเลยว่าวันเดียวถ้าคนขยันหน่อยวันเดียวอ่ะได้แน่นอนอ่ะได้ของครบทุกอย่างอ่ะของอีเวนต์ประมาณนี้นะครับผมวันนี้คือมาสอนแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้แต่ถ้าหากใครเนี่ยมีวิธีอื่นๆอีกเนี่ยนะครับผมที่อยากจะบอกลุงนะครับผมก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยแต่สำหรับของลุงนั้นก็อย่างที่คลิปนี้บอกนะครับผมโอเคนะครับผมก็ถ้าหากชื่นชอบอะไรยังไงทุกๆคนนะครับผมก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงด้วยละกันนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยนะครับผมอย่าลืมสั่งซื้อเสื้อลุงด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเช่นกันนะจ๊ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมมาดูกันว่าลุงจะพามาทำอะไรอีกนะครับหรือไม่ก็รีวิวของอะไรอีกนะครับก็คอยติดตามไว้เลยสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม